สวัสดีครับ วันนี้พามาดูไก่ลูกผสมระหว่างไก่ป่าเจ็ดสี กับไก่ต่อไทยครับ ซึ่งชาวอินโดนีเซียเรียกว่าไก่บากิซา ไก่ชนิดนี้ <coughs> ไว้สำหรับแข่งขันในประเทศอินโดนีเซียครับ เขาจะ แข่งขันคล้ายๆกับ การแข่งขันนกเขาของภาคใต้ครับ โดยแขวนขึ้นเสาที่ผมดูจาก ในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับผม ความสวยงามของไก่ชนิดนี้ ก็คือหลังก็จะเป็นเกล็ดครับ ลักษณะก็จะเหมือน ไก่ต่อ แต่ว่าเลือดค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่ความแตกต่างของไก่ชนิดนี้กับไก่ป่าไทย หรือว่าไก่ต่อไทยก็คือ ลักษณะของ คางครับ คางของไก่สีขาวก็จะเป็นสีขาวยาว หงอนก็จะพับ แล้วก็ เสียงขันครับ เสียงขันนี้ก็คือจะแตกต่างกับ ไก่ต่อไทยเลยครับผม ไก่ชนิดนี้ค่อนข้างดุครับห่วงตัวเมียมาก บางครั้งผมเข้าไปเนี่ยยังจะตีผมเลย มันอาจจะเป็นสัญชาตญาณของไก่ชนิดนี้ครับ ซึ่งผมเอามาทำกับไก่ต่อ ลูกผสมไทยสีเทาทั้งสองตัวเลย ส่วนอีกแม่กำลังฟักอยู่ครับ ฟักแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ว่าได้ลูกกี่ตัวครับ นะสวยมากเลยครับ เวลาโดนแดดนี่ก็จะสวยมากครับไก่ชนิดนี้ สีมันก็จะแวววับเลยครับ ด้านหลังจะเป็นเกล็ดสีม่วงออกม่วงๆ ความง่ายยากเลี้ยงง่ายก็เลี้ยงไม่ยากครับ มันจะง่ายกว่าเลี้ยงไก่ป่าเจ็ดสี ไก่ป่าเจ็ดสีจะเปราะบางมากครับ จะป่วยง่ายแล้วก็จะตายง่ายครับเพราะผมเคยเลี้ยงมา แล้วก็ตายหมดแล้วครับ <laughs> แต่ส่วนไก่นี้ก็ถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ เราก็ต้องดูแล ว่ามัน มีอาการเป็นไงแต่ละวันครับป่วยถ้าป่วยเราก็ให้ยากิน หรือรักษาตามอาการไปครับ นะสวยความลงไหล ดูครับ เดี๋ยวถ้าเกิดขันนะพวกเราจะเห็นนะขันทุกวันไก่พวกนี้เวลามันขันแสดงมันสุขภาพดีครับ แล้วก็มันก็จะพร้อมผสมตัวเมียด้วยครับ นี่ก็ ดูลักษณะไก่ เดี๋ยวรออาจจะขันพวกเราได้ชมเสียงขันของไก่ชนิดนี้ครับ สวยครับ เลี้ยงแล้วก็จะหลงใหลครับตัวผมเองก็เลี้ยงไก่ต่อเยอะมากครับ แต่ผมก็ชอบ ความงามในไก่ ชนิดนี้ครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะได้เห็นเสียงขัน ขันแล้วครับผม นี่ครับคือเสียงขันครับ มันจะไม่เหมือนกับไก่ต่อทั่วไปครับมันเสียงมันจะแปลกๆครับ ดูครับ โอเคครับ ขันตั้งวันครับช่วงนี้ โอเค เสียงมันก็จะแปลกๆหน่อยครับ เนี่ยลักษณะความแตกต่าง ของการขันของไก่ป่าชนิดนี้ ดูนั่งดูแปลกครับ <laughs> หน้าขาว ส่วนตัวเมียนี้ก็จะเป็นสาย มาจากพัทลุงครับ โอเคฟังขันเรื่อยๆครับ ส่วนลูกจะแบ่งครับตอนนี้ก็ฟักแล้วครับตัวแม่ฟักแล้ว แล้วก็มี อีกส่วนหนึ่งที่ว่าอยู่ในตู้ฟักครับก็มีเชื้อแล้วด้วยครับ หวังว่าปลายปีจะมีให้แบ่งเพื่อนๆครับผม โอเคครับฝากติดตามกดติดตาม เพจ YouTube ไว้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ